สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจับกระแสพระเครื่องนะครับ รายการที่มีการอัปเดตข่าวสารข้อมูลเกี่ยวกับราคาพระเครื่องที่มีการเช่าหาในปัจจุบันนะครับ วันนี้จะมีพระอะไรหลวงพ่ออะไรนะครับ ไปติดตามกันครับ รายการแรกของวันนี้ครับ สมเด็จไพ่ตองหลวงปู่พิงค์วัดบางประกอบก่อนปี สองห้าศูนย์ศูนย์ มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นกลางครับ รายการต่อไปครับ สมเด็จพิมพ์ฐานแคบหลวงปู่พิงค์วัดบางประกอบก่อนปี สองห้าศูนย์ศูนย์ มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับ สมเด็จพิมพ์ต้อหลวงพ่อพิงค์วัดบางประกอบก่อนปี สองห้าศูนย์ศูนย์ มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับ รูปหล่อไอ้ไข่วัดเจดีย์รุ่นแรกปี สองห้าสี่หก มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นปลายครับ รายการต่อไปครับ เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อปอดวัดหัวป่าปี สองห้าหนึ่งสอง เนื้ออัปปาก้า มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นกลางครับ รายการต่อไปครับ สมเด็จพ่อท่านคล้ายนะครับ วัดสวนขันตะกรุดสองดอกปี สองห้าหนึ่งสอง มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับ พระผงหลวงพ่อบันวัดด่านปี สองห้าศูนย์ห้า มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักพันกลางครับ รายการต่อไปครับ เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเปียกวัดนาปี สองห้าศูนย์ศูนย์ เนื้อทองแดง มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นปลายครับ รายการต่อไปครับ สมเด็จหลังกำแพงหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ปี สองห้าหนึ่งเจ็ด เนื้ออัปปาก้า มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักพันปลายครับ รายการสุดท้ายของวันนี้นะครับ พระปิดตายันยุ่งรุ่นอธิบารมีหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ปี สองห้าสามเจ็ด เนื้อเงิน มีการเช่าหาเปลี่ยนอยู่ที่หลักพันกลางครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ สิบ อันดับพระเครื่องนะครับที่ทางทีมงานพระเครื่องสามมิติของเรานะครับทำการรวบรวมข้อมูลแล้วก็ออกมารีเสิร์ชนะครับนะไม่รู้ว่าจะตรงใจเพื่อนๆบ้างหรือเปล่าครับเหมือนเดิมถ้าเพื่อนๆอยากรู้พระอะไรหลวงพ่ออะไรมีการเช่าหาในปัจจุบันราคาเท่าไหร่คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพจและ YouTube นะครับพระเครื่องสามมิติของเราด้วยอยากให้ถึง สองแสน ซับไวๆนะครับ วันนี้ผมแอดมินแบงค์นะครับต้องจากลาเพื่อนๆไปก่อนครับสวัสดีครับ